สวัสดีครับโพเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองสามอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอยู่หน้าตอนนี้
ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ค่ายครับ
ที่เรียนโรงเรียนกีฬาก็ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม สิบแปดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสามหกสิบสี่กิโล
เราหมดสไตล์เลยครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
เราวันนี้เรามาเจอน้องเดีย
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลยครั้งแรกเนาะ
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง
ก็มีศึกษามาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็ครบเครื่องนะ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธข้างบนเวทีเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ล่ามเลยนะครับ
ล่าสุดก็คือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ครับ ต่อยกับซอมบี้ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะคะแนน
ชนะน็อกยกสองครับ
อ๋อน็อกเลย วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสอง
ก็คือเวทนี้เลยแล้วเมื่อเช้านี้เรามาเป็นไงน้ำหนัก
เกินจุดสี่ครับ
จุดสี่ไอ้นี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็คือเหมือนวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ก็พร้อมครับ
อ่าไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
สี่โลกว่า
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
สามสิบกว่าครั้งครับ
เราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับผม
ขอให้น้องโชคดีนะขอบคุณมากครับโอเค
น้องเดียดูเมืองคอนครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ฟอร์มมาประมาณสิบสิบกว่าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่บ้าน ซ้อมค่ายจอตุมายิมแล้วก็ปล้ำสอภูมิพัฒน์ครับ
อืมมีมีใครเป็นผู้เป้าซ้อมมาอยู่ที่นั่น
กาปองศักดิ์ปิญโยแล้วก็ปอนตานีสอภูมิพัฒน์ครับ
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบสี่หกสิบห้าครับ
เราหมดสไตล์เลยครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับโพเพชร
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยต่อยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ฝึกศึกษามาแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนกันดี
ก็มาเตะกันครับ
อืมแต่ตามสไตล์เราเลยล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับ ต่อยที่นี่ครับต่อยกับสิทธิศักดิ์ครับ
ที่ เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนมาครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสองครับ
ก็เวทนี้เลยแล้วเมื่อเช้าของเรามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับ มาร้อยสามสิบสองจุดห้าครับ
ออกเกินจุดห้าก็วิธีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายแต่ได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับใช่ครับ อ๋อเกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ พร้อมครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามสี่กิโล
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ละ
สามสิบเอ็ดสามสิบสองเลย
เราคนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่นะ
ฝากนครศรีธรรมราชชาวนครศรีธรรมราชนะครับเป็นกำลังใจด้วยครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับขอบคุณมากครับมา
ครับผมครับ